โอละนอ เออแล้วว่าสาธุสาธุสาธุพระพุทธให้อยู่หลังพุทธังให้อยู่หน้าผู้ขาอยู่กลาง คุณพระบังให้อยู่เก้าคุณพระเจ้าให้อยู่หัว ฝูงบ่ดังให้อยู่พ่อ ทั้งคุณแม่คุณพ่อบิดาและมารดา นั่งขออยากขอวอนครูผู้สอนสร้างขอให้ไหลให้ไหลอยากจุ่มซุ่มมา คุณเจ้าปูเจ้าตาเมฆลาแกนไทยทั้งอ่อน้อยอ่อใหญ่อ่อจุ่มและซุ่มหลวง ทั้งอ่อควางและอ่อเต้าสามสิบพญาอ่อก่อยมาซอยจ้า สาวเธอเด้อให้มาเป็นคาถา ว่ามาลาพังว่ามหาเสน่หัง สาวเธอเด้อให้มาโปกมาบังให้มากังมาลำยำลำ รอง โอ้ยละนอ ความคุณ เออ อ้าวฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวฝากตอนอีพออีแม่เฮาจองแรกแหกหมันลำก่อนประยุกต์ไหวอ่อยอคู่เฮ็ดน้ำหีดขีดน้ำคลองกับบันไดขั้นแรกบ่หลองบ่ลำลืมบ่ไรความบ่ดีอันนั้นก็คือบุญคุณครูบาอาจารย์อายุใส่เก่าเท่าเสือลำสู่พี่สู่น้องเฮาฟังสะก่อนค่ะจองแรกแหกหมัน เสียนไปทางใดดีเนาะ พี่น้องท่านก็บัดว่าเห็นแต่แอวเนาะใหญ่เนาะ สาวสวยด้านหน้าเวทีลูกเขียวย้อนฟอนน้ำกันในรอบนี้ค่ะฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวพิเศษพิเศษรุ่นสวสวนี่บอกเป็นอย่างได้แม่สวนี่สูงวัยนะคะ ละแม่นมาโนนายแม่นมา โนนายสาธุเด้อค่ะเสียวมือไหวมือไหวถวายคุณโอปอเมื่อทอดสองขาสีหกใส่เก้า ใส่เก้าถวายขึ้นใส่เสียนสาธุเด้อทั้งคุณเทียนคุณทรงคุณซองสวยพันขันใส่ทั้งอมรองดอกไม้ที่มาตุ่มแต่งไข่กำไปสายคุณแห่งธรรมโมขอให้มาสู่สักสู่ตอนลำก่อนอยู่หรือย้อนทวนก็ให้มันเรียนบ่ได้เรียนแจกแจ้งให้จำไว้อย่าหลงเสียงของนางขอให้ดังโป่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 งคือดังเสียงปืนละเมิดขึ้นกับแค่ในเรียนไหลไปหลิวยาได้มีบทของไว้นำสู้อยู่ยืน อยู่ยืนละเมิดขึ้นมือนี้ มือนี้ให้ดีล้นกว่าเขาตุนแกนเงาราตนะถ้าสามคือพุทโธธรรมโมโมสังโฆเจ้าขอให้บรรลุเขาให้นำมาสู่อยู่สูงอยู่ส่งยาได้ลุงบาเตยบาเตยก็เลยเข้าละก่อนบัดเขาย้อนทำบอนในธรรมบัดเขาย้อนทำบอนในธรรมขอให้จำสัจจะผู้ว่าไปนำใดเสียงนั้นเดือขอให้ไว้คือมาคือมาลาซาโตสาเสียงให้ดังออกกลุ่มให้เป็นปุ่มทั่วพามทั่วพามให้เป็นปุ่มทั่วพาม เอาล่ะก่อนอื่นค่ะมือสิบนิ้วขอลูกสลาดโอกาสนี้ขนมนมัสการพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่อยู่ในวัดว่าอารามบ้านของเฮาไหว้เจ้าที่เจ้าทานข้าเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าปู่เจ้าตามพระเมธรณีที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้